กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา ขอกราบเรียนหารือไปยังรัฐบาลถึงประเด็น ที่เป็นความเดือดร้อนและสร้างความไม่สบายใจให้กับคนพิการมานานอยู่ 2-3 ประเด็นครับท่านประธานครับ ตั้งแต่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อสภาแห่งนี้ ได้ มีการเรียกร้องมาโดยตลอดนะครับขอให้รัฐบาลได้ปรับสวัสดิการเบี้ยความพิการ ให้มี ปริมาณให้มีจำนวนเงิน ต่อหัวเท่ากัน คือ 1,000 บาทถ้วนหน้า ข้อเสนอดังกล่าวได้เสนอไปยังคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ถึง 3 ครั้ง นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ไปทั้ง 3 ครั้ง แต่ปรากฏว่าไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใด จะด้วยข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่ รัฐบาลก็ยังคงไม่สามารถที่จะปรับ ยอดของสวัสดิการเบี้ยความพิการให้เป็น 1,000 บาทถ้วนหน้า ทั้งที่เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าเงินเพียงน้อยนิดเหล่านี้เนี่ย ได้ช่วยเป็นกำลังใจช่วยอัดฉีดกำลังซื้อ ให้กับคนพิการซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนยากจน คนที่เคยถูกทิ้งไม่ว่าจะถูกลูกหลานทิ้งหรือถูกพ่อแม่ทิ้งในอดีต กลายเป็นคนที่มีค่า นะฮะมีราคาขึ้นมาในครอบครัว แต่ก็ยังปรากฏว่ารัฐบาลได้อาศัยเงื่อนไขบางประการปรับเพิ่ม สวัสดิการเบี้ยความพิการ โดยมีเงื่อนไข2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือกรณีเฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับการเพิ่ม200 บาท สำหรับคนที่มีอายุไม่ถึง18 ปีได้รับเพิ่มอีก200 บาท ยังคงมีคนพิการ ที่เหลือนะครับประมาณ 800,000 กว่าคน ที่ยังคงได้รับเดือนละ800 บาท เรื่องนี้ได้มีการสอบถามกันมานานแต่ก็ไม่เคยได้รับคำอธิบาย ที่ชัดเจน กราบเรียนท่านประธานครับว่าสวัสดิการเบี้ยความพิการนั้นเป็นไปตามกฎหมาย ไม่สามารถที่จะนำมา เป็นเรื่องของนโยบายเฉพาะกลุ่มเฉพาะกิจ หรือด้วยเงื่อนไขอื่นใดที่จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำได้ เพราะฉะนั้นอยากจะขอเรียนหารือไปยังรัฐบาลนะครับได้โปรดพิจารณาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะครับ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรมทั่วหน้า ในประเด็นดังกล่าว อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานที่เป็นเรื่องที่รอกันมานานอีกเช่นกัน สืบเนื่องจากที่มีมติครม.ไปถึง2ครั้ง คือปี 2558 และปี 2560 ว่าด้วยเรื่องการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการโดยหน่วยงานของรัฐ โดยปี 58 นั้นกำหนดเป้าหมายว่าจะต้องทำตามกฎหมายให้เต็มที่อย่างสมบูรณ์ภายในปี 2561 และปี 2560 ก็ยังมีมติอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยถือว่าการจ้างงานคนพิการโดยหน่วยงานของรัฐนั้นเป็น KPI สำหรับผู้บริหาร จนถึงขณะนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุผลประการใดนะครับ หน่วยงานของรัฐมีแนวโน้มที่จะจ้างงานคนพิการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ปีล่าสุดเนี่ยติดค้างอยู่ประมาณ 15,000 ตำแหน่ง ก็ขอเรียนหารือนะครับว่าขอให้ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเพื่อติดตามตรวจสอบว่าเพราะเหตุใดหน่วยงานของรัฐจึงไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับ จริงๆการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ย อาจจะเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินคดีต่อหน่วยงานของรัฐได้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ